พชกำแพงเพชรจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่ศูนย์เรียนรู้พื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาของนายบุญธรรมกลิ่นทิพย์บ้านดอนขวางหมู่ที่ เจ็ด ตำบลเกาะตาล อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร นายชาธิป รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายชัยพฤกษ์เชียนธนารักษ์ปลัดจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี ทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีนางณัฐพชยามุสิกปาน พัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร นายปิยะประมูลศิลป์ ปลัดอาวุโสอำเภอขานุวรลักษบุรี ส่วนราชการ เครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดกำแพงเพชร เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในกิจกรรม โดยพื้นที่แปลงโคกหนองนาพัฒนาชุมชนของนายบุญธรรมกลิ่นทิพย์มีขนาด สาม ไร่ ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มีคุณภาพและมีชีวิต สามารถสร้างความมั่นคงทางอาหาร สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนและชุมชนได้อย่างแท้จริงโดยการจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีในวันนี้ ประกอบด้วย กิจกรรมแบ่งปันกล้าไม้จากแปลงโคกหนองนาสู่ประชาชนโดยรอบ และกิจกรรมเอามื้อสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ตามโครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการพัฒนาชุมชนเครือข่ายพชชากังราว รายงาน
ปลูก